มหาวิทยาลัยอะค่ะเรามีทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนทั้งม.6 ทั้งสอบเทียบหรืออะไรต่างๆเรามีอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่ทุน 100% แล้วก็ทุน 50% นะคะซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นทั้งทุนเรียนดีทุนความสามารถพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งเราจะมีเกี่ยวกับพวกโควต้าของทางมหาวิทยาลัยให้กับน้องๆที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นส่วนลดค่าเทอมการเรียนอะไรเงี้ยเราก็มีเช่นกัน
อืม ครับ อ๋อ ทุนเรียนดีนี่ต้องเรียนดีขนาดไหนอะถึงจะได้ทุน
ถ้าทุนเรียนดีอะค่ะถ้าทุน
เออ
100% อะนะคะเราจะรับเกรดเฉลี่ยอยู่ที่
ครับ
3.50 ขึ้นไปแต่ว่าถ้าเป็นทุน
อ่า
50% เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 2.50 ใช่ค่ะแล้วก็เราก็จะมีการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษของทางมหาวิทยาลัยด้วยเนาะไม่ได้ดูแค่เกรดเฉลี่ยเท่านั้นนะคะเราก็จะดูเกี่ยวกับพื้นฐานภาษาอังกฤษของน้องด้วยว่ามันผ่านเกณฑ์ไหมของทางมหาวิทยาลัย
2.50 อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ แล้วถ้าเป็นทุนความสามารถนี่คือยังไงเอ่ย
น้องมีความสามารถอะไรสามารถส่งมาได้เลย
ความสามารถพิเศษก็คือได้รับการพิจารณาได้
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ